ในปี สองพันยี่สิบสาม มณฑลจี๋หลินคาดการณ์ว่า จะได้รับยอดปริมาณการผลิตข้าวกว่า สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ล้านกิโลกรัม เพิ่มมากกว่าปีที่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน ล้านกิโลกรัม ผลการสำรวจการผลิตทางการเกษตรล่าสุดแสดงว่า ในช่วงรอบฤดูใบไม้ร่วงของมณฑลจี๋หลิน ได้เสร็จสิ้นการเก็บเกี่ยว เก้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพดเก็บเกี่ยวไป แปดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวนาเสร็จสิ้นไป เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ถั่วเหลืองเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จ ในเมืองกงจู่หลิ่ง ซึ่งเป็นเมืองผลิตข้าวสำคัญของมณฑลจี๋หลิน เครื่องเก็บเกี่ยวไร้มนุษย์ขนาดใหญ่กำลังปฏิบัติหน้าที่เก็บเกี่ยวตามเส้นทางที่กำหนดเอาไว้ในไร่ข้าวโพดอย่างมีประสิทธิภาพ ภาพการใช้อุปกรณ์ทำงานเช่นนี้ จึงเป็นภาพที่คุ้นเคยในไร่นาจีนไปแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสาม มณฑลจี๋หลินส่งเสริมให้ใช้ระบบน้ำและระบบปุ๋ยเป็นระบบเดียวกัน การปลูกข้าวเชิงอนุรักษ์ไร่ การป้องกัน และการควบคุมภัยพิบัติแบบสีเขียว เพื่อเพิ่มยอดการผลิตให้มากยิ่งขึ้น และจัดเขตสาธิตเพื่อประชาสัมพันธ์เทคโนโลยีใหม่ด้วย